หัวใจจุ๊กกรู๊ ปีเตอร์คอร์ปอวดภาพคู่หวานใจแบบเบลอๆพร้อมแคปชั่นหวานสุดฤทธิ์ เจอคนคลั่งรักอีกแล้วหนึ่งสำหรับนักร้องนักแสดงปีเตอร์คอร์ปหลังก่อนหน้านี้ออกมาทยอยปล่อยภาพหวานๆหลากหลายโมเมนต์กับหวานใจคนใหม่ มาให้แฟนๆได้ยินดีกันแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้เปิดตัวฝ่ายหญิงอย่างเป็นทางการ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหวานใจแบบเบลอๆผ่านกระจก แม้จะไม่ชัดมาก แต่แคปชั่นหวานสุดฤทธิ์ว่า เบอร์ว่ารักแถบ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตพี่ ขอบคุณที่น่ารักขนาดนี้ ขอบคุณที่มีมารยาทดีเด่น ขอบคุณที่ไม่เคยใช้คำหยาบ ขอบคุณที่ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียว ขอบคุณที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน ขอบคุณที่มีความกตัญญูเป็นห่วงและดูแลแม่อย่างดีตลอด ขอบคุณที่แอบถ่ายคลิปพี่ล้างจานและทำความสะอาดบ้านครับ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับ แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ